สรุปประเด็นครม.นะครับครม.อนุมัติตามที่กระทรวงการคลังเสนอขอจำหน่ายหนี้ศูนย์ตามโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกรด้วยการจำหน่ายหนี้ศูนย์ในกองทุนหรือเงินทุนในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ของสหกรณ์ประมงเกาะลันตาจำนวน 5.93 ล้านบาท เนื่องจากต้นปี 2539 ได้เกิดโรคระบาดในกุ้งอย่างรุนแรงโรคตัวแดง ทำให้กุ้งตายทั้งบ่อสหกรณ์จึงไม่มีเงินนำมาชำระแก่กองทุนและต้องหยุดดำเนินการไปนะครับ ข้อ 2 ครม.เห็นชอบในหลักการโครงการการตรวจราชการของนายกรัฐมนตรีในจังหวัดกาฬสินธุ์และราชบุรีเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนและตอบสนองความต้องการของประชาชน ในพื้นที่ 7 โครงการวงเงิน 170.92 ล้านบาทเช่นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้มีความปลอดภัยรองรับท่องเที่ยวการพัฒนาแหล่งน้ำการเพิ่มพื้นที่ชลประทานสามารถนำใช้ประโยชน์ นำน้ำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับเพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ข้อ 3 ปัจจุบันรัฐบาลต้องการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจโดยอาศัยกลไกการท่องเที่ยวในช่วง Low Season นะครับ จึงขอให้ทางททท.ร่วมมือกับกระทรวงท่องเที่ยวนะครับหามาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจ ทั้งเมืองหลักและเมืองน่าเที่ยวนะครับ เราไม่ใช้คำว่าเมืองรองนะครับเราใช้คำว่าเมืองน่าเที่ยว ก่อนจะไปถึงช่วง High Season ในเดือนพฤศจิกายนดังนั้นครม.รับทราบมาตรการและอนุมัติตามที่กระทรวง ท่องเที่ยวเสนอ การกระตุ้น การท่องเที่ยวระยะ เร่งด่วนหรือ Quick Win เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศใช้งบกลางจำนวน 433.199 ล้านบาทนะครับ แบ่งเป็นโครงการไทยท่องเที่ยวในแพลตฟอร์มออนไลน์และโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวกลุ่มจังหวัดด้วยการจัดกิจกรรมมหกรรมเสน่ห์ไทยจึงเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งระบบ ให้ทางแล้วก็ทางรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจะเสนอต่อไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็ตอนนี้เราอยู่ช่วง low season แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะจัดการเรื่องนี้ออกไปก็เป็นเรื่องที่เร่งด่วนแล้วก็ต้องมีการสั่งการให้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกีฬาแล้วก็ผู้ว่าททท.เนี่ยเร่งดำเนินการโครงการต่างๆก่อนที่ถึง high season เรื่องที่ 4 ครม.อนุมัติตามที่กระทรวงยุติธรรมเสนอพิจารณาบำเหน็จความชอบกรณีพิเศษแก่เจ้าที่ผู้ปฏิบัติการด้านยาเสพติดทั่วประเทศจากหน่วยงานต่างๆปีงบประมาณ 2567 ไม่เกิน 13,047 อัตราโดยใช้งบประมาณทั้งสิ้น 85.7 ล้านบาทเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่ทุ่มเทและเสียสละในการปฏิบัติหน้าที่ทั่วประเทศส่งเสริมให้บุคลากรผู้ปฏิบัติงานด้านยาเสพติดมีแรงจูงใจและตั้งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังนะครับเรื่องนี้ก็สอดคล้องกับวาระแห่งชาติที่เราพยายามที่จะจัดการกับปัญหายาเสพติดออกไปข้อ 5 ครม.อนุมัติกระทรวงคมนาคมเสนอร่างกฎกระทรวงกำหนดลักษณะหรือการจัดให้มีอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกหรือบริการในอาคารสถานที่ยานพาหนะและบริการขนส่งเพื่อให้คนพิการสามารถเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้เช่นการเพิ่ม สัญญาณเสียงและสัญญาณไฟในกรณีแจ้งชื่อสถานีการปรับปรุงลักษณะของอุปกรณ์ ในการเดินทางเพื่ออำนวยความสะดวกหรือการบริการ ตรงนี้ผมก็มีข้อสั่งการเพิ่มเติมไปนะครับ ให้กระทรวงคมนาคมกำหนดระยะเวลาในการที่จะเสร็จสิ้นโครงการต่างๆ ในทุกๆมิติของการเดินทางไม่ว่าเป็นเรื่องของทางน้ำทางบก หรือว่าทางรางนะครับ และสั่งการให้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.เป็นคนกำกับดูแล ว่าให้เป็นไปตามระยะเวลาที่มีการกำหนด ข้อ 6 ครม.รับทราบตามที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอ ยุทธศาสตร์การปฏิรูปกำลังคนและบริกิจ และภารกิจด้านบริการสาธารณสุขรวม ในภาพรวมในระยะเวลา 10 ปี เพื่อเป็นการเร่งผลิตและพัฒนากำลังคนให้เพียงพอต่อการ ดูแลทางด้านสาธารณสุขทั้งพยาบาลและหลักสูตรพยาบาลศาสตร์และเพิ่มกำลังผลิตผู้ช่วยพยาบาลเพิ่มค่าตอบแทนและเพิ่มตำแหน่งข้าราชการในอัตราที่เหมาะสม ข้อ 7 ครม.รับทราบการจัดประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ครั้งที่ 5/2567 ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและติดตามการตรวจราชการกลุ่มภาคกลางตอนบนจังหวัดชัยนาท อยุธยาลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีและอ่างทองระหว่างวันที่ 9 และ 20 สิงหาคมปีนี้ครับ